สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ วันนี้มาดามอินเดียจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเกาะ ของประเทศมาเลเซียเขาเรียกอะไร เดี๋ยวนะคะ จะพาไปดู อันนี้คือพ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับก่อนครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
<laughs> พ่อใหญ่บ้านพามาลงเรือนะคะ พ่อใหญ่บ้านพามาดามมาลงเรือ เขาเรียกอะไร ปังโก ปังโก เขาเรียกว่าปังโก ปังโกอะไรคุณพ่อเทนหน่อย
We call this place we call Pangkor. This is the island.
Island same same ว่าเกาะสมุยลังกาวี
Langkawi.
โอเค วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดามจะพาไปโชว์
No,
นี่นะคะ บรรยากาศก็จะเหมือน เกาะสมุยบ้านเรานะคะ หรือว่าภูเก็ต นี่นะคะ คุณพ่อพามาชมบรรยากาศ บรรยากาศน้ำทะเลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงเรือกัน เดี๋ยวคุณพ่อก็จะพาไปลงเรือนะคะ คุณพ่อจะพาไปลงเรือ ตรงนี้เราก็จะนั่งรอนะคะ มีสถานที่นั่งรอ รอเวลาที่จะลงเรือกัน นี่รอเวลาที่จะลงเรือกันนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่ง ไปทางโน้นก็จะเป็นสถานที่เดินลงเรือนะคะ เดินลงเรือกัน บรรยากาศนะคะเนาะ บรรยากาศ
Until wait, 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 they come again, come again, come again.
โอ้ เราจะไปลงเรือกันนะคะ คุณพ่อเดินนำหน้า บรรยากาศในเรือนะคะ
இடமா இல்ல.
อันนี้ตั๋วที่เราจะนั่งเรือกันนะคะ นั่งเรือไปประมาณ 30 นาทีนะคะ
ஏரேஷியா இன்னும்
จนกว่าจะถึงเกาะ เดี๋ยวยังไงมาดามจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ลงกำลังลงเรือค่ะ
மீன் ஓடிக்கிட்டு இருக்கு, ஆள் ஏறிட்டு இருக்கு.
เดินทางแล้วนะคะ เดินทางแล้วเรือกำลังเดิน เรือกำลังจะเดินไปนะคะ นี่เห็นบ่คะ บรรยากาศข้างๆเรือ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เห็นหมู่บ้านแล้วใกล้จะถึงแล้วค่ะ
இப்போ நகர்த்தி விடுங்க அக்காவை, சரியா இருக்கும். ஆனால் பின்னால் நிற்கிது, பின்னால் நிற்கிது பயங்கரமா. You see the picture?
นี่
Where's the picture?
เนี่ย you hold, you hold, you hold.